มีคนบอกว่าเอาหน้าออกกล้องเยอะๆแล้ว AI จะจำเราได้ คลิปเราจะดัง เพจเราจะโตไว AI จะจำหน้าเราได้จริงๆหรอ AI ไม่ได้มาสนใจหรอกว่าหน้าตาเราจะเป็นยังไงอะ จะเป็นคลิปที่เอาหน้าออกกล้องหรือว่าเป็นคลิปที่ไม่ได้เอาหน้าออกกล้อง มันก็ผ่านเงื่อนไขได้ทั้งนั้นแหละค่ะ ขอแค่เป็นคลิปที่เป็นต้นฉบับสูง เป็นคลิปที่เราทำเอง เป็นคลิปของเราเองไม่ได้ไปดูดของคนอื่นเขามาก็พอ เวลาเราเอาหน้าออกกล้องไม่ใช่ AI หรอกที่จะจำคุณได้ แต่เป็นเพื่อนๆของเรานี่แหละ เพื่อนๆครีเอเตอร์ที่ดูคลิปเราทุกวันนั่นแหละ ที่เขาจำเราได้ ถ้าเพื่อนๆจำเราได้มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าอยากให้เพจโตไว ก็ต้องทำให้คุณผู้ชมจำเราได้ เวลาเขาเห็นเราเขาจำเราได้ เขาก็อยากรู้ว่าเราจะทำอะไร เราจะพูดอะไร เขาก็จะติดตามชีวิตเรา ถ้าเป็นแบบนี้ได้นะร้อยทั้งร้อยแป๊บเดียวเพจก็โต อย่างดาราคนดังๆดิ ไม่เกี่ยวกับความสวยนะ เขาจำได้ว่าคนนี้เป็นใคร เขาก็ดู สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า